อันนี้จะเป็น ปูเล่ ชุดใหม่นะครับเพิ่งลงกระถางไปวันนี้แหละนะครับเพิ่งเสร็จแล้วก็ราดน้ำหมักปลาไปแล้วนะครับเพื่อการฟื้นตัวที่ เร็ว นะเขาจะฟื้นตัวได้ดีนะครับถ้าเกิดว่าเราแยกจาก กระบะอย่างนี้นะครับแล้วก็ ลงกระถาง แล้วก็รดราดด้วยน้ำหมักปลานะครับทีนี้เขาก็คุ้นชินกับ จำพวกจุลินทรีย์ต่างๆแล้วนะครับ ตระกูลปูเล่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ก็คือปูเล่ ปูเล่เนี่ยจะอยู่กับเราได้ ก็เป็นปีนะครับเรียกว่าปลูกครั้งเดียวได้ ได้กินเป็นปีเลยนะครับเพราะว่าเขาใช้วิธีเด็ดใบรับประทานใบเขาจะไม่แข็งนะครับจะกรอบๆ ไปผัด จะไปผัดหรือว่าจะกินแบบปั่น ปั่นแบบน้ำผักรวม นะครับ รวมกับพวกใบสวิชาร์ดพวกนี้นะครับ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นปูเล่นะครับ